หากว่าคุณคิดที่กำลังจะก่อสร้าง และกำลังมองหาผู้รับเหมาอยู่ คุณต้องห้ามพลาด อี พี นี้เป็นอันขาดนะครับ มารู้ไปพร้อมกันกับเทคนิคดีๆ ในการเลือกผู้รับเหมาก่อสร้าง
สำหรับปัญหาคลาสสิกนะครับในการก่อสร้างคุณจะหาผู้รับเหมาจากไหน อันนี้เป็นปัญหาคลาสสิกเลยนะครับว่าคุณจะไปหาจากเพื่อน หรือว่ามีคนแนะนำหรือว่าญาติแนะนำเคยทำมา หรือว่าคุณไปเปิดดูในอินเทอร์เน็ต แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาสอน trick นะครับในการที่เราจะมาคัดเลือกผู้รับเหมาอย่างไรให้มีคุณภาพ แล้วก็งานของคุณเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ก่อนที่เราจะจ้างงานผู้รับเหมาทุกครั้งนะครับให้เราสัมภาษณ์ผู้รับเหมาก่อน เราอย่าอายในการสัมภาษณ์ผู้รับเหมา คลิปนี้เนี่ยเราก็จะมี trick มาให้ดูว่าคุณจะต้องสัมภาษณ์ผู้รับเหมาอย่างไร ข้อที่หนึ่งครับงานนั้นนะเป็นงานที่ผู้รับเหมาเขาถนัดหรือเปล่า trick ง่ายๆก็คือคุณไม่ต้องไปบอกงานของคุณก่อน แต่ว่าคุณถามผู้รับเหมาก่อนว่างานของผู้รับเหมาเนี่ยเขาถนัดงานอะไร บางคนถนัดงาน interior งานตกแต่งภายใน บางคนถนัดงานโครงสร้าง บางคนถนัดงานระบบนะครับซึ่งผู้รับเหมาแต่ละคนเนี่ยถนัดไม่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดคุณไปถามผู้รับเหมาเนี่ยว่าคุณทำงานอันนี้ได้ไหมคุณทำงานอันนี้ได้ไหมทุกคนตอบเหมือนกันหมดว่าทำได้หมดนะครับอันนี้เป็นคำถามแรกว่าผู้รับเหมาถนัดงานอะไรคำถามที่สองนะครับผู้รับเหมาเคยทำงานแบบเดียวกับที่คุณจะทำหรือเปล่า คุณขอเขาดูโปรไฟล์เลยครับคุณขอเขาดูรูปเลย ว่างานที่คุณจะทำเนี่ยผู้รับเหมาก็เคยทำหรือเปล่า บางคนเนี่ยบอกแต่ว่าเคยทำครับทำได้ครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่เคยทำจริงๆนะครับรายละเอียดพวกนี้มันเยอะเกินกว่าที่คนไม่เคยทำเนี่ยจะสามารถทำงานออกมาให้ได้ดีคำถามที่สามตอนนี้ผู้รับเหมาทำงานอยู่กี่แห่ง เพราะว่าศักยภาพผู้รับเหมาบางคนเนี่ยรับได้หนึ่งแห่งหรือว่าสองแห่งหรือว่าสามแห่งนะครับถ้าเกิดเขาเกินมือของเขาคุณก็ถามไปต่อว่าคุณมีช่างกี่คน คุณมีคนคุมงานกี่คน ถ้าเกิดคนคุมงานมันไม่สอดคล้องกับงานที่เขาทำอยู่จำนวนไซส์ที่เขาทำอยู่อย่าให้เขาทำงาน และข้อที่สี่คือความพร้อมทางด้านการเงินของผู้รับเหมา เราจะต้องถามไปเลยว่าคุณมีทุนเท่าไหร่นะครับสมมุติว่าคุณมีทุนอยู่ ห้าพัน บาท คุณจะมารับงานมูลค่า หนึ่งแสน ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องให้สอดคล้องกับศักยภาพการเงินของตัวผู้รับเหมานั้นๆ และข้อห้านะครับโครงสร้างองค์กรของผู้รับเหมาเนี่ยเป็นอย่างไร เป็นเถ้าแก่คุมคนเดียว หรือว่าเป็นองค์กรที่มีโครงสร้างองค์กร มีผู้คุมงาน มีโฟร์แมน มีวิศวกร คุณก็ต้องดูให้ดีว่ามันเหมาะสมกับงานของคุณหรือเปล่า แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ ตัวผู้รับเหมาเองหรือตัวช่างเองเนี่ยเขาสามารถแนะนำวิธีการทำงานได้หรือเปล่า สมมุติว่าผมจะมุงหลังคาบ้าน เขาสามารถแนะนำผมได้หรือเปล่าว่าวัสดุต่างๆเนี่ยมีคุณสมบัติยังไง เหมาะสมยังไง ราคาเป็นยังไง แล้วก็วิธีการติดตั้งหลังคาเนี่ยทำอย่างไร คือถ้าเกิดเขาไม่สามารถตอบได้ เขาไม่สามารถแนะนำได้ ผมก็แนะนำว่าหาคนที่เขาสามารถแนะนำคุณได้ดีกว่าครับ นี่คือ หก คำถามที่คุณจะต้องถามผู้รับเหมา หรือว่าคุณจะต้องสัมภาษณ์ผู้รับเหมาก่อนให้งานเขาเสมอครับ
ความรู้ดีๆ เรื่องงานก่อสร้างยังมีอีกมากมายให้ทุกคนได้ติดตามกัน แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับรายการรู้ก่อนสร้าง แชร์ทุกเม็ด เก็บก่อสร้าง เรื่องราว insight ที่ผู้รับเหมาไม่เคยบอกคุณ